กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Master King ทุกคนเคยสังเกตกันไหมครับ เวลาที่เบนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเนี่ย ทั้งลักษณะนิสัยและบุคลิกต่างๆของเบนก็ยังคงความเป็นเบนอยู่ จะมีเพียงแค่ร่างกายของเบนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน แต่มันก็มีเอเลี่ยนบางตัวครับ ที่ทำให้บุคลิกของเบนนั้นเปลี่ยนไป ซึ่งมันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้นะ ฉะนั้นคลิปนี้ผมเลยจะพาไปดู 5 เอเลี่ยนใน Omnitrix ที่พอเบนแปลงร่างปุ๊บ เบนก็ไม่ใช่เบนอีกต่อไป ซึ่งผมยกตัวเด่นๆมา 5 ตัวครับ จะมีเอเลี่ยนตัวไหนกันบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เอเลี่ยนตัวที่ 1 ของเราในวันนี้ เพสกิดัส เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์นิมูนาจากดาวนิมูนิมอสที่ 4 น้องโผล่มาครั้งแรกในภาค Omniverse นู่นเลยครับ เบนในร่างเพสกิดัส จะมีบุคลิกที่ขี้เล่น ชอบกวนประสาท และชอบแหย่คู่ต่อสู้ มากกว่าที่จะสู้จริงจัง เผ่าพันธุ์นิมูนาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใช้พลังในการสะกดจิตผ่านความฝัน ซึ่งสามารถเข้าไปควบคุมฝันของผู้อื่นได้ น้องจึงไม่ได้ใช้กำลังโดยตรงในการต่อสู้ แต่จะเป็นการเล่นกับจิตใจของคู่ต่อสู้แทน ทำให้บุคลิกโดยพื้นฐานของเผ่าพันธุ์นี้เนี่ย เป็นพวกชอบกวนโอ๊ย กวนประสาท เบนเลยได้รับนิสัยพวกนี้ไปเต็มๆฮะ
Aw, man! Lame alien!
นั่นเป็นแกจริงเหรอ เบนเทนิสัน มาต่อกันที่ตัวที่ 2 กันเลยครับกับ Atomix เอเลี่ยนสุดเบียวที่ไม่มีการเปิดเผยทั้งชื่อสายพันธุ์และดาวต้นกำเนิด และบุคลิกที่เปลี่ยนไปคือเบนจะเบียวขึ้น 200% เบนจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ชอบพูดเสียงเข้ม และมักจะร่ายคำพูดยาวๆ และตั้งชื่อท่ายกับตัวเองแบบเท่ๆ คูลๆ เบียวๆ ตัวที่ 3 Brainstorm ฉายานักวิทยาศาสตร์อีโก้สูง เป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เซเรโบครัสเตเชียนจากดาวเอนเซฟาโลนัสที่ 4 ซึ่งเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ฉลาดที่สุดใน Omnitrix เลยแหละ แต่พอเบนแปลงร่างเป็น Brainstorm แล้ว เบนจะกลายเป็นไอปูสมองโตที่ชอบพูดจากวนประสาท ชอบพูดศัพท์ที่เข้าใจยาก และชอบดูถูกความไม่ฉลาดของคนอื่น อย่างเช่น เควิน อีเลเว่น
พูดอะไรของแกไม่รู้เรื่อง
หรือไม่ก็คู่ต่อสู้ เช่น เคยพูดว่า ความเฉลียวฉลาดระดับปูของข้าเหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ทั้งหลาย หรือบางครั้งก็พูดว่า ข้าเบรนสตอมผู้ยิ่งใหญ่จะใช้สมองอันทรงพลังของข้าแก้ปัญหานี้ให้เอง ซึ่งบุคลิกแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเบนเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่มันสะท้อนถึงสัญชาตญาณของเผ่าพันธุ์เซเรโบครัสเตเชียนที่หยิ่งในสติปัญญาและเชื่อว่าตนคือสิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุดนั่นเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าพี่แกเป็นเอเลี่ยนที่ไม่ธรรมดาตัวหนึ่งเลย อย่างช็อตโชว์เทพเนี่ย พี่แกก็เคยโชว์ให้เราเห็นแล้ว อย่างเช่นช็อตตีกอล์ฟ หรือไม่ก็ช็อตนี้ครับ แล้วก็อีกหลายช็อตเลย ตัวที่ 4 ครับ จูลี่ริก ไอ้แดงตัวแสบของเรานั่นเอง น้องเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เพลนชาคูลี่จากดาวอัลเทเลน เผ่าพันธุ์เพลนชาคูลี่เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก มีสมองที่เข้าใจเครื่องกลระดับสูง โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้เลยล่ะ ชอบซ่อม สร้าง แกะ แงะ ดัดแปลงโครงสร้างทุกอย่างที่ขวางหน้า หรือจะรื้อให้พังพินาศไปเลย ไอตัวนี้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยมักจะหมกมุ่นกับเทคโนโลยีจนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย อย่างที่เราเห็นกันในการ์ตูนนะครับ ที่เบนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวนี้บนรถของเควิน เกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ ในทางชีวภาพเนี่ยจูลี่ริกมีระบบประสาทที่ไวผิดปกติ อย่างเวลาคิดหรือพูดก็มักจะไวมากเช่นกัน ทุกคนเคยได้ยินคำว่าก่อนจะพูดอะไรให้คิดก่อนไหมครับ แต่สำหรับไอ้ตัวเนี้ยมันตรงกันข้ามเลย ซึ่งพอเบนแปลงร่างเป็นจูลี่ริกเนี่ย เบนก็จะได้รับนิสัยพวกนี้ไปเต็มๆเลยครับ บอกเลยว่าเต็มกราฟ เจ้าเบนเทนิสันของเราเนี่ยถึงกับพูดเองเลยนะครับว่าตอนนั้นไม่ชอบจูลี่ริก เพราะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นเด็กสมาธิสั้นที่อยากจะซ่อมทุกอย่างในจักรวาล นี่คือคำพูดจากปากเบนเองเลยนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เราเห็นว่าเอเลี่ยนตัวเนี้ยมันควบคุมยากขนาดไหน ผมเองก็พอเข้าใจเบนนะครับ เพราะถ้าแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวเนี้ย ตัวเล็กไม่ต้อง ตัวนี้ก็พอ และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ เอเลี่ยนตัวเนี้ยเป็นเอเลี่ยนที่หลายๆ คนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แรดนั่นเอง เป็นเอเลี่ยนที่ปรากฏตัวทีไรก็ต้องมีปากมีเสียงตลอด โดยเฉพาะกับเควิน แรดเป็นเอเลี่ยนที่พร้อมบวกตลอดเวลา ท้าต่อยกับทุกสิ่ง และทะเลาะกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ตาม ขนาดโต๊ะเก้าอี้มันยังท้าต่อยอะคิดเอา ผมว่าคนแก่นี่ก็ไม่น่าเว้นนะ
มึงเป็นใครอ่ะ
มึงเป็นใครเหรอ ไอ้สิงไอ้สัส
ซึ่งมันไม่หลงเหลือความเป็นเบนให้เราเห็นกันแล้วอะครับ และสาเหตุที่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเบนถูกสัญชาตญาณของเผ่าพันธุ์แอโพรเพกเซียนเข้าครอบงำ เพราะออมนิทริกซ์ไม่ได้เปลี่ยนแค่ DNA แต่มันส่งข้อมูลทางชีวประสาทของเผ่าพันธุ์นี้เข้าสู่ร่างกายของเบนด้วย สาเหตุต่อมาคือฮอร์โมนความโกรธของเผ่าพันธุ์นี้พุ่งสูงมากครับ เพียงแค่มีคนมาพูดดังๆใส่เนี่ย มันก็เข้าสู่โหมดสู้ตายแล้วครับ หรือแค่เรื่องเล็กๆอย่างการที่มันเปิดประตูไม่ออก มีคนพูดขัดจังหวะ หรือการที่มันสะดุดตัวเองล้มเนี่ย มันก็จะต่อยแล้วครับ เมื่อเบนกลายร่างเป็นแรด เบนก็จะกลายเป็นเสือหัวร้อนตัวหนึ่งที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ลังเล และไม่ยั้งมือ ในหัวมีแต่คำว่าสู้เต็มไปหมด อะไรจะเกิด ค่อยว่ากันทีหลัง หมายถึงหลังคืนร่างอะนะ แต่ผมว่ามันก็มีข้อดีอยู่ มันทำให้เบนไม่เกรงกลัวศัตรูหน้าไหน ไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ตัวใหญ่ขนาดไหน ตัวเบนหรือแรดเนี่ยก็พร้อมจะประเคนหมัดเข้าหน้าเสมอ มีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย คือตอนที่พวกเบนได้รับภารกิจให้นำตัวทิฟฟินไปส่งให้กับกษัตริย์จาเลตเพื่อสันติภาพ เขาว่างั้นนะ แต่ซะที่ไหนล่ะ พอส่งตัวทิฟฟินถึงมือเฮียแกก็จับทิฟฟินเข้าปากไปซะงั้นน่ะ แรดที่เห็นก็ไม่รอช้า รีบกระโดดไปง้างปาก โดดลงไปในกระเพาะ แล้วช่วยทิฟฟินออกมาอย่างปลอดภัย แถมยังขู่กษัตริย์ไปอีกหนึ่งบทความ จนเฮียแกหน้าเสียเลย
เอาหน้า ฉันจะเอาลำไส้มาถักเป็นเสื้อกันหนาวให้หมา
ผมว่ามันไม่น่ามีเอเลี่ยนตัวไหนกล้าทำแบบนี้นะ นอกจากแรด โอเคครับ คลิปทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ฮะ ซึ่งมันยังมีอีกหลายตัวครับ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้นก็เท่านั้นเอง ผมเลยไม่ได้หยิบยกมานะ แล้วท่านผู้ชมคิดว่ามีเอเลี่ยนตัวไหนที่ควรอยู่ในคลิปนี้อีก ลองคอมเมนต์มาครับ และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ และต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนาน หลังจากนี้เนี่ยผมจะกลับมาทำเรื่อยๆแล้วนะ